นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอะปยากตารรมะกตาเมรรมะกุสลายาสิงสมัยเกามาวจารังกุสะรังจิตตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตังยานสัมปโยตัง พระปารามนางวาสัทธารัมนางวาคันธารัมนางวารสารัมนางวาโพธพารัมนางวาธรรมารัมนางวายังยังวาปณนารามพาตาสมิงสมัยเยภาโสโหติอาบิเคปว โอติเยวาปนาตสามมงสมาเยอันเยปิอาทิปติจะสมุปันาอะูรปิโนธรรมาอิเมธรรมะกุสลาปัญจคันธารุปาคันโทเวทนาคันโทสัญญาคันโท สังขารคันโทวิญญาณคันโทตาทกตะโมโรปาคันโทยังกินจิโรปังอติตานาคตาปัจจุปันนังอาชับตังวาพาหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวา ยังทูเรวาสันติเกวะตเทกาชังอภิสันโยหิตตวาอภิสังขิปิตาวายังบูจติรูปะขันโทสังขะโหอสังขะโหสังขะหิเตนะอสังขะหิตังสังขะหิเต นาสังคหิตังสังคหิตเถนะสังคหิตังอสังคหิเตนะอสังคหิตังสัมปโยโควีปโยโคสัมปโยเตนะวีปโยตังวีปโยเตนะสัมปโยตังอสังคหิตัง ชาปัญญาติโยคนธาปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสาจชปัญญาติอินสียปัญญาติปุขาปัญญาติกิตตะปตาปุขานังปุขาปัญญาติสมัยวิโมโตอสมัยวิโมโตกุปปาธามโม อากูปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพ อนุราคนาภพโหปุถุชนโอภพตาภโยปารโตอาภโยปารโตภาภาคามโนอภาภาคามโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโนภเลติโตอรหะอรหัตตายปฏิปันโน Kalau upala pati sa chika taparama na diaman tayo to para to tato so bukalo upala pati sa na di nahi ตาเพอาชานาหินีคหังหันจิปุกคโลอุปาราปฏิสัจิกัตาปรมาเทนเตนวตเรวัตตาเพโยสัจิกัดโตปรมานโตตาตโสปุกคโลอุปาราปฏิสัจิกัตาปรมาเทนาติมิจฉา เยเกจิกุสลาธรรมะสัพเพเตกุสลโมลาเยวาปนากุสลโมลาสัพเตธรรมากุสลาเยเกจิกุสลาธรรมะสัพเพเตกุสลโมเลนะเอกมโมลาเยวาปนากุสลโมเลนะเอกมโมลาสัพเตธรรมากุสลา เหตุปัจจยอารมณปัจจยอธิปัติปัจจยอนันตรปัจจยสัมมันตระปัจจยสหัชาตปัจจยอัญญมัญญปัจจยนนสยปัจจยโอปนิสยปัจจยปุเรชาตปัจจยปัจชาชา ตาปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกรรมมาปัจจโยวิปากาปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชาณปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโย นาทิปจัจโยวิคตาปาจัจโยอาวิคตาปาจัจโยเมื่อกี้เป็นบทอาพิธรรมแปดคัมภีรธรรมสังคีนีกุศลาธรรม,รรมเป็นบทธรรมสูงสดุดคือพระธรรมปิฎกอยู่ในเรื่องพระธรรมปิฎก เป็นธรรมอันสูงสุดของชีวิตมนุษย์เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่พระพิสุสง่์ได้สวดนั้นท่านสวดให้กับคนเป็นได้ฟังว่าการเกิดขึ้นการแก่การเจ็บการตายเป็นเรื่องธรรมดาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังอัตมาสวดอัตมาภาพได้สวดให้ญาติโยมฟังก็ นำไปคิดพิจารณาว่าสิ่งสิ่งไหนที่มันเกิดเป็นบ่อเกิดให้เกิดความทุกข์สิ่งสิ่งไหนเป็นธรรมชาติมีความสุขส,สิ่งสิ่งไหนเป็นธรรมชาติมีความแตกสลายไปมีความดับไปก็ขอให้เอาก็ขอให้นำเอาสิ่งนั้นมาเป็นตัวเดินเรื่องเป็นมรณานุสติในการเจริญปฏิบัติปฏิบัติธรรม การสวดพระพิธรรมนั้นเป็นการสวนให้กับคนที่คนที่เป็นได้ฟังคนที่ยังอยู่ได้ฟังศพที่อยู่ด้านหน้าก็มีก็เปรียบเสมือนสิ่งที่สอนเราก็เปรียบเสมือนสิ่งที่เป็นครูของเรานั่นเองพระเป็นคนบอกบอกว่าสิ่งสิ่งนี้ มันไม่ดีสิ่งสิ่งนี้มันไม่ดีสิ่งสิ่งนี้มันดีสิ่งสิ่งนี้มีความเกิดสิ่งสิ่งนี้มีความดับเป็นธรรมดานั่นคือหลักการปฏิบัติหลักความเข้าใจที่ถูกต้องที่ญาติโยมทั้งหลายได้ได้เข้าไปฟังสวดพระอภิธรรมไม่ว่าจะเป็นสวดตามวัดต่างๆก็ดีสวดในงาน ศพงานข่าวดำก็ดีใช้คทั้งหลายได้ฟังสิ่งเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่สอนเรา,เาให้เห็นถึงความไม่เที่ยงของสังขารคืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองขอเจริญพร